วันนี้เป็นคำถามจากน้อง Ramatis นะคะ ถามว่าคำว่า that apostrophe ve แล้วก็ could apostrophe ve เนี่ย มันใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อายเองค่ะ จากช่องเรียนเหอะอยากสอนนะคะ ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงติว Tuesday ค่ะ อายจะมาติวภาษาอังกฤษทุกวันอังคารค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ วันนี้นะคะน้อง Ramatis นะคะถามมาว่า that apostrophe ve แล้วก็ could apostrophe ve มันใช้ยังไง ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าไอ้ apostrophe ve เนี่ยมันย่อมาจากอะไร มันย่อมาจาก have นั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ verb ช่วยคู่กับคำว่า have ได้นะคะ คราวที่แล้วนะคะเราเรียนไป 3 คำคือ could would แล้วก็ should ทีนี้นะคะเราจะมาเรียนอีก 3 คำค่ะ คือ could have would have แล้วก็ should have ค่ะ ซึ่ง 3 คำนี้นะคะก็สามารถย่อได้เป็น apostrophe ve ได้นะคะ ก็คือ could've would've should've เดี๋ยวมาดูความหมายของมันเลยค่ะ ว่ามันหมายความว่ายังไง มาดูอันแรกก่อนนะคะ could have หรือว่า could've จะต้องตามด้วย verb ช่อง 3 นะคะ มันจะแปลว่าทำได้ เป็นไปได้ แต่ว่าไม่ได้ทำค่ะ ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ สมมติว่าเราเป็นแม่แล้วเราจับได้ว่าลูกชายของเราเนี่ยเมื่อกลางวันเนี่ยไปวิ่งเล่นอยู่บนดาดฟ้าค่ะ ตอนเย็นมานะคะ เราก็สามารถบอกลูกชายเราได้ว่า you could have killed yourself ลูกอาจจะตายได้เลยนะ ประโยคนี้นะคะ เราสามารถใช้บอกกับคนที่แบบทำอะไรเสี่ยงๆที่อาจจะทำให้ตัวเองตายได้ แต่เขาได้ตายจริงไหมคะ ไม่ได้ตายนะคะ คือเป็นไปได้แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นจริงนั่นเองค่ะ ใช้ could have บวก verb ช่อง 3 ในที่นี้ก็คือ killed เติม ed แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูตัวที่ 2 นะคะ คือ would have หรือว่า would have อันนี้นะคะก็ต้องตามด้วย verb ช่อง 3 เหมือนกันค่ะ ความหมายของมันคือถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะก็คงจะทำไปแล้ว แต่ได้ทำไหมคะ ไม่ได้ทำค่ะ มันเป็นเรื่องสมมุติเฉยๆนะคะ ตัวอย่างเช่น if you had asked me I would have told you ถ้าคุณถามฉันนะ ฉันก็คงบอกคุณไปแล้ว แต่ได้บอกไหมคะ ไม่ได้บอก เพราะว่าได้ถามนะคะ ไม่ได้ถามทุกอย่างคือเรื่องสมมติหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะคำที่ 3 ค่ะ should have หรือว่า should have อันนี้ก็ต้องบวก verb ช่อง 3 เหมือนกันค่ะ มันจะแปลว่าควรจะทำนะ แต่ไม่ได้ทำค่ะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราฝากให้เพื่อนเอาอะไรมาให้เรานะคะ แล้วพอมันมาถึงเนี่ย มันไม่ได้เอามาให้นะคะ เราก็สามารถบอกมันไปได้ว่า you should have brought it with you คุณควรจะเอามันมาด้วยนะ แต่ได้เอามาไหมคะ ไม่ได้เอามานะคะ คือสิ่งที่ควรที่จะทำแต่ว่าไม่ได้ทำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ได้รู้เพิ่มไปอีก 3 ตัวนะคะ คือ could have บวก verb ช่อง 3 แปลว่าทำได้เป็นไปได้ แต่ได้ทำไหมคะ ไม่ได้ทำนะคะ would have บวก verb ช่อง 3 แปลว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นนะฉันคงจะทำแบบนั้นไปแล้ว เป็นเรื่องสมมติในอดีตค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ should have บวก verb ช่อง 3 เหมือนกันค่ะ แปลว่า ควรจะทำแต่ได้ทำไหมคะ ไม่ได้ทำค่ะ รู้แล้วก็อย่าลืมเอาไปใช้กันให้ถูกต้องด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอจะเอาไปทำเป็นคลิปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ See you next Tuesday ค่ะ บ๊ายบายค่ะ